بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ยังคงไว้ซึ่งความโปรดปรานความปราณีชีวิตและความเมตตาให้แก่บ่าวนะครับได้มาเรียนรู้ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับนะเราก็ได้มาอยู่นะในซีรีส์ค้นคว้าความรู้ของเราในเรื่องของ ซีรีส์การอธิบายหนังสือคุณลักษณะ หัวใจ คุณลักษณะของหัวใจ นะ เป็นผลงานแปลของกระผมเองและก็เป็นหนังสือคับแปลจากหนังสืออัลฮะดีษอิสลาฮิลกุลูของเชคอับดุลรอซากบินอับดุลมุฮซินอัลบะดรฮะฟิซะฮุลลอฮ์ ซึ่ง ในหนังสือเล่มนี้ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ16คุณลักษณะนะครับ ที่หัวใจของบ่าวนั้นจะต้องปรับปรุงสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ซึ่งใน EP ที่แล้ว เราก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับรากฐานของหัวใจนะครับ นะหัวใจถือว่าเป็นรากฐานสำคัญนะครับที่ จะทำให้ชีวิตของเขานะครับร่างกายของเขามีความสมบูรณ์ถ้าหากว่า หัวใจของเขาไม่ผ่องใสไม่สะอาดนะครับแน่นอนนะครับรูปร่างโฉมข้างนอกมันก็จะเกิดเขาเรียกว่าเกิดสุขภาพที่แย่นะครับเกิดผลร้ายนะดังนั้นแล้วการที่จะทำให้เขานั้นได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเขาจำเป็นจะต้องทำให้หัวใจของเขามีความผ่องใสและสะอาดเพราะว่าถ้าเราดูในหะดีษหนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังที่ ได้กล่าวไว้ใน EP ที่1นะครับซึ่ง เราก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับอัลลอฮ์ก็จะไม่ทรงมองนะครับเรื่องร่างหน้าตาของคนใดคนหนึ่งว่ารูปโฉมของเขาจะมีความสวยแค่ไหนแต่อัลลอฮ์จะทรงมองที่การงานและก็หัวใจของเขาถ้าการงานของเขาดีหัวใจของเขาดีแน่นอนนะอัลลอฮ์ก็จะมองที่ตรงนั้นแม้ว่าร่างกายของเขาไม่ครบ32ก็ตาม อัลฮัมดุลิลละห์นะครับในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ คุณลักษณะต่างๆของหัวใจนะครับคุณลักษณะต่างๆของหัวใจ นะดังรายงานนะครับอิบนุมาญะห์นะอานินนาวาส บิน ซัมอะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกาละสะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลมามินกัลบิอิลลาบัยนา อิบอัยนิมินดะฟบัยอิรเราะห์มานอินชาอะอะกามะฮูวะอินชาอะอะซากะฮู วะกานรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลยามุซับบิตัลกุลูบซับบิตกุลูบะนะอะลาดีนิก นะครับ หนึ่งในรายงานนะครับ จากอิบนุมาญะห์ จากนาวาสบินซัมอะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่า ฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มามินกัลบิ อิลลาบัยนะ อิบอัยนิมินอัศาบิอัรเราะห์มานนะครับ ไม่มีหัวใจใดเว้นแต่จะอยู่ระหว่างสองนิ้วจากบรรดานิ้วของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเมตตา นะครับ ซึ่งในตรงนี้ นะครับสองนิ้วในตรงนี้นิ้วของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถือว่าในตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในซิฟะห์ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เป็นซาตอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮฺจะทรงมีนิ้วเช่นใดอันนี้ก็คือไลซะกะมิสลิฮิชัยอุมนะครับเราในฐานะอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ นะครับไม่มีหัวใจใดนะครับที่เว้นแต่จะอยู่ระหว่างสองนิ้ว จากบรรดานิ้วของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเมตตานะครับอินชาอะอะกามะฮู นะครับ ถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์จะให้มันมั่นคงมันก็จะมั่นคงนะครับ วะอินชาอะ อะซากะฮู นะครับถ้าหากว่าพระองค์จะทรงทำให้มันเอียงเอียงมันก็จะเอียงเอียงไปนะครับ แล้วก็วะกานันรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล นะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวด้วยกับบทดุอาบทนี้ว่ายามุซับบิตัลกุลูบ ซับบิตกุลูบะนะอะลาดีนิก นะครับท่านรอซูลก็ได้กล่าวว่าโอ้ผู้ทรงให้หัวใจทั้งหลายมั่นคงโปรดทำให้หัวใจของเรามั่นคงบนศาสนาของพระองค์ด้วยเถิดนะครับซึ่งดูอาบทนี้ก็เป็นดูอาที่ ควรที่จะขออยู่เป็นประจำนะครับสำหรับบ่าวที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อให้เรานั้นได้ มีความมั่นคงในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพื่อที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เรานั้นมั่นคงอยู่ในร่องรอย ของศาสนาของพระองค์นะครับ นะไม่ใช่ว่าให้พระองค์ให้หัวใจของเราเอียงไปมานะครับไม่ได้อยู่ในร่องรอยของศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ และก็มีรายงานนะครับจากอิหม่ามอะห์มัด จากอุมมุสสลามะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮาอันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะยุกซิรุฟิดดุอาอิฮิอันยะกูละนะครับมีรายงานจากอิหม่ามอะห์มัดนะครับจากอุมมุสสลามะห์นะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับ ได้เล่าว่าแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะกล่าวดุอาบทนี้ อย่างเป็นประจำนะในการขอดุอาของท่านนะครับท่านจะขอดุอาอย่างเป็นประจำอย่างมากเลยจะขอดุอาบทนี้ นะดังนั้นเราก็ไม่ควรที่จะพลาดนะครับในการขอดุอาบทนี้นะครับ โดยที่ดุอาจะมีบท ที่เรามักจะได้ยินว่าอัลลอฮุมะยามุกัลลิบัลกุลูบซับบิกกัลบีอะลาดีนิก นะครับ ความว่าโอ้พระผู้อภิบาลแห่ง ข้าพระองค์นะครับพระองค์ ทรงพลิกผัน ดวงใจทั้งหลายได้โปรดให้หัวใจของข้ามั่นคงอยู่บนศาสนาของพระองค์ด้วยเถิดนะครับขอดุอาเพื่อให้หัวใจของเราอยู่บนความมั่นคงในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าได้ทำให้หัวใจของเราอยู่ในหนทางที่หลงผิดนะครับแล้วหลังจากนั้นกอลัตกุนตุยารอซูลุลลอฮ์นะครับหลังจากนั้นอุมมุสลามะห์ก็เล่าต่อว่ากุนตุยารอซูลุลลอฮ์ เล่าต่อว่าฉันได้ถาม รอซูลุลลอฮ์ว่าโอ้ท่านรอซูล เอาอินนัลกุลูบัลละตะตะกัลละบูนะครับ อุมมุสลามะห์ก็ได้ถามท่านรอซูลว่าโอ้รอซูลหัวใจมันพลิกผันด้วยอย่างนั้นหรือท่านรอซูล ก็ได้ตอบว่ากอละนะอามใช่ นะครับหัวใจนั้นมีการพลิกผันไปมานะครับโดยที่ท่านรอซูลก็ได้ตอบว่ามามินคอลกิลลามินบานีอาดัมมินบาชารินอิลลาอันกัลบะฮูบัยนะ เอาบูอานีมินอัศาบิอิลลาห์ฟะอินชาอัลลอฮ์ อัซซะวะญัลอะกามะฮูวะอินชาอะอะซากะฮูนะครับ โดยที่จากหะดีษตรงนี้ นะครับท่านรอซูลก็ได้ว่าใช่หัวใจนั้น มีความพลิกผันนะครับมีการพลิกผัน แล้วก็ท่านรอซูลก็ได้ตอบว่านะไม่มีสิ่งใดที่ถูกสร้าง ใดๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากลูกหลานอาดัมนะครับเว้นแต่หัวใจของเขาจะอยู่ระหว่างสองนิ้วจากนิ้วทั้งหลายของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเมตตา จากนิ้วทั้งหลายของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในตรงนี้ นะเมื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์จะให้มันมั่นคงแน่นอนนะครับหัวใจมันก็จะมั่นคงถ้าพระองค์จะให้มันเอียงเอียงมันก็จะเอียงเอียงไปมานะครับ แล้วฉะนั้น เราก็จงขอวิงวอนดุอาบทนี้นะวิงวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวิงวอนว่า ฟานัสอัลุลลอฮ์ร็อบบะนานะครับเราขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวิงวอนต่อพระองค์นะครับไอ ลัม ยูซีอัลกุลูบุนาบะดัลอิซฮะดะนา นะครับ โดยที่ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า อัลลัมยูซิลกุลูบะนาบะดัยฮะดีตะนานะครับโดยที่ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวิงวอนต่ออัลลอฮฺว่าอย่าได้ทำนะครับทำให้หัวใจของเราเอียงออกไปจากความจริงหลังจากที่พระองค์ทรงให้เราอยู่ในธรรมนั้นของพระองค์แล้ว แล้วก็ วะนัสอัลูฮูนะครับแล้วก็เราก็ได้ขอวิงวอนนะขอต่อพระองค์นะขอต่อพระองค์ว่าอันยะฮับลานะมิลลดุนกะเราะห์มะฮ์อินนะกะอันตัลวะฮาบนะดังที่สำนวนหนึ่งในกุรอานก็คือร็อบบะนา ลาตุซิกกุลูบะนาบะดะอิฮะดัยตะนาวะฮับลานามิลลาดุนกะเราะห์มะฮ์อินนะกะอันตัลวาฮาบนะครับเป็นสิ่งที่เราควรที่จะขอดุอาบทนี้เพราะว่าดุอาบทนี้ก็คือขอต่อพระองค์ว่าร็อบบะนานะครับโอ้พระผู้อภิบาลของข้าลาร็อบบะนาลาตุซิกกุลูบะนานะครับจงอย่าได้ทำให้หัวใจของเราเอียงนะครับกุลูบะนาหัวใจของเราเอียงบะไดฮะดีตะนานะหลังจากที่เราได้รับทางนำก็คือความจริงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว นะบะไดฮะดีตะนาวะฮับลานาและพระองค์นะฮับลานามิลลาดุนกะเราะห์มะห์นะครับและขอต่อพระองค์ว่าขอพระองค์ทรงประทานให้แก่เราความอินดูความเมตตานะครับความเมตตาแก่เรานะ มิลลาดุนกะเราะห์มะห์อินนะกะอันตัลวะฮาบแท้จริงนะครับแท้จริงพระองค์นั้นคือผู้ประทาน นะอย่างมากมายนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ จาก หลักฐานในสองหะดีษตรงนี้ นะครับก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่านะเชคอับดุลรอซากบินอับดุลมุฮซินอัลบาดรฮะฟิซะฮุลลอฮ์ ท่านก็ได้อธิบายนะครับจากหะดีษสองหะดีษตรงนี้ ก็คือว่าจืบสมควรอย่างมากนะครับสำหรับมุสลิมนะครับ บ่าวคนคนหนึ่งนะครับที่เขานั้นจำเป็นที่จะต้อง รู้จักนะจะต้องขอดุอาและก็รู้จักคุณลักษณะของหัวใจ นะครับหัวใจที่ เอกเอียงออกจากความจริงและสภาพของมัน เพื่อที่จะได้รู้ถึงอะไรอ่ะเพื่อที่บ่าวคนหนึ่งนั้นนะเขาจะได้รู้ถึงปริมาณนะครับ ปริมาณสิ่งที่เขาจะได้ในสิ่งที่ดี และก็จะได้รู้ถึงสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนทำให้เขาปลอดภัยและความหายนะนะปลอดภัยจากความหายนะทั้งหลายเพื่อที่เขาจะได้อะไรนะเพื่อที่เขาจะได้สรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานสุขภาพที่ดีให้และขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความช่วยเหลือให้รอดพ้นจากความหายนะ และให้ทรงดูแลนะครับให้ดูแลหัวใจของเขาให้ปลอดภัยนะปลอดภัยจากตรงไหนปลอดภัยจากโรคที่ทำให้หัวใจของเขานั้นเอกเอียงไปมาหรือว่าบิดเบือนโดยเฉพาะนะการพลิกผันของหัวใจนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากนะครับ เพื่อขอดุอานะครับการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะทำให้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทำให้หัวใจของบ่าวของคนหนึ่งมั่นคงอยู่ในร่องรอยของศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็มีรายงานนะครับมีรายงานจากท่านมิกดาด นะ บินอัสวัดนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวซะมิตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล นะมีรายงานจากท่านมิกดาดบินอัสวัดรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่า นะซะมิตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายะกูล นะได้กล่าวว่า ละกัลบุบะนีอาดัมอัชัดดุ กิลาบัน มินัลดิรริ อิซัน ตะมะอาฆอละ غليانا นะรอวาฮุอิมานอะห์มัดวัลฮากิมนะครับ ซึ่ง ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าว่า นะแน่นอนเหลือเกินนะครับ แน่นอนเหลือเกินหัวใจของลูกหลานอาดัมนั้น มันก็จะพลิกผันไปมาอย่างรุนแรงยิ่งกว่าน้ำที่กำลังเดือดอยู่ใน กาซะอีกนะยิ่งน้ำที่กำลังเดือดอยู่ซะอีกนะครับซึ่งจากตรงนี้ก็คือถ้าเราดูนะหัวใจของลูกหลานอาดัมนะครับมันจะพลิกนะไปมาอย่างรุนแรงอย่างมากเหมือนกับว่าเราต้มน้ำนะครับ นะนี่ก็คือตัวอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยกมานะครับเหมือนกับการที่เรา นะได้ต้มน้ำในกาน้ำนะครับแล้วน้ำนั้นกำลังเดือดนะมันเดือดอย่างรุนแรงแล้วก็หัวใจนั้นแน่นอนนะถ้ามันพลิกผันมันพลิกผันอย่างรุนแรงกว่าน้ำ นั้นซะอีกนะครับแล้วก็มีรายงานจากท่านอบีมูซาอัชอารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว ว่าอินนะฮาซากัลบะ กะรีชะตินบิฟะลาตินมินัลอัรฎิ ยุกีมุฮารีฮุน ซะฮะรัลลิบัตนีรอวาฮุอะห์มัดวะบนิมาญะห์นะครับ ซึ่งความว่าแท้จริงแล้วหัวใจนะครับอินนะฮาซากัลบะ นะแท้จริงแล้วหัวใจนั้นประหนึ่งดังของนกนะครับของนกที่อยู่ในพื้นที่โล่งนะครับถ้าเราดูของนกนะของหนึ่งนะครับเมื่อมันอยู่ในพื้นที่โล่งเมื่อมันโดนลมพัดนะมันก็จะพลิกขึ้นมานะพลิกในตรงนี้คือพลิกอย่างรุนแรงนะในพื้นที่โล่งก็คือพลิกอย่างเร็วอย่างรวดเร็วไปเลยโดยที่ไม่มีอะไรสกัดกั้นนะครับ และก็ จาก2 3 4หะดีษในตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่าหัวใจของบ่าวนั้นแน่นอนนะครับย่อมมีความพลิกพลังอย่างรุนแรงนี่คือคุณลักษณะของหัวใจนะครับ คือหัวใจนั้นมีความพลิกพลังอย่างรุนแรง อย่างนั้นแล้วนะผลสะท้อนในตรงนี้ อย่าบอกว่าผลสะท้อนความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะการพลิกอย่างรุนแรงในตรงนี้ที่ส่งผลจากหัวใจนั้นก็คือนะฟิตนะห์นั่นเองนะครับฟิตนะห์ต่างๆนะครับที่มาจากหัวใจที่ส่งผลทำให้หัวใจของเขานะมีคุณลักษณะอันมากมายที่เราจะกล่าวไปใน EP ต่อไปนะครับซึ่ง16คุณลักษณะนะครับที่ บ่าวคนหนึ่งนะครับจำเป็นที่จะต้อง ระวังนะครับระมัดระวังนะครับหัวใจของเขาจากสภาพดังกล่าวนะครับเพื่อที่จะทำให้ สำหรับหัวใจของเขานะครับไม่ให้หัวใจของเขามีความป่วยและก็มีความบกพร่องนะครับดังนั้นแล้วนะคุณลักษณะต่อไปในเหล่านี้นะที่เราจะกล่าวไปใน EP ต่อไปนะครับขอให้เรามีความห่างไกลนะครับจาก ลักษณะดังกล่าวนั้นนะเพื่อที่ ทำให้หัวใจของเรา นะครับอยู่ในร่องรอยของศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้หัวใจของเรามั่นคงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์